สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 ทุกคน กรณีสาวลาวที่ไปเปิดบัญชีธนาคาร แล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารถามว่าทำงานแม่บ้านเหรอ เธอก็ไม่พอใจเนาะทุกคน ออกมาอัดคลิปว่าการแต่งกายเหมือนเขาเนี่ย เหมือนแม่บ้านตรงไหนเนาะ คือที่จริงแล้วคือเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาทำถูกต้องแล้วครับทุกคน เขาทำถูกต้องแล้วครับ ถ้าเขาถามว่าคุณทำงานอะไร อาชีพอะไร รายได้เท่าไหร่ อันนั้นคือมันไม่แปลกครับ แต่ถ้าจะให้มันแปลกคือเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่ถามคุณเลย ไม่ถามคุณเลย แสดงว่าคุณเปิดบัญชีธนาคารไม่ได้สำหรับคนลาวนะทุกคน คือเขาถามนั้นมันก็เป็นสิทธิ์และหน้าที่ของเขา เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าป้องกันทุกวันนี้ทุกคน มิจฉาชีพมันเยอะเนาะ บัญชีม้าไม่ว่าจะคนลาวคนอะไรก็มีบัญชีม้าหมดทุกคน ในกรณีนี้เนาะ เมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาทุกคนเนาะ ตำรวจไทยจับกุมหนุ่ม สปป.ลาว ใช้บัญชีตัวเองรับเงินและถอนเงินสดให้แก๊งสแกมเมอร์หรือบัญชีม้า อยู่จังหวัดหนองคาย พร้อมเงินสดเกือบ 200,000 บาททุกคน เกือบ 200,000 บาท คือคนลาวมีบัญชีไทย แล้วก็รับถอนเงินสดจากตู้ ATM ให้แก๊งสแกมเมอร์เนาะ วันที่ 16 ทุกคน บ่าวต้นขอโทษขออภัยเนาะ วันที่ 16 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนาะ เมื่อวานเนี้ยทุกคน วันหวยออก เจ้าหน้าที่ตำรวจและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของไทยได้ร่วมกันแถลงการจับกุมนายเจมส์บอนด์ โอ้โห ชื่อเจมส์บอนด์ด้วยทุกคนเนาะ พิมพานิช อายุ 31 ปี ทุกคน อายุ 31 ปีเนาะ เป็นคนจาก สปป.ลาว พร้อมทั้งยึดเงินสดเกือบ 200,000 บาท สถานที่จับกุมเกิดขึ้นที่ชายแดนขัวมิตรภาพ หรือว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 เวียงจันทน์หนองคายทุกคน ในเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 30 นาที การจับกุมชาวลาวครั้งนี้เนื่องจากผู้เกี่ยวมีพฤติกรรมใช้บัญชีของตนเองรับและถอนเงินสดให้แก๊งสแกมเมอร์ที่ทำธุรกิจฉ้อโกงประชาชนผ่านสื่อออนไลน์ ตม.หนองคายได้รับการประสานงานจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีภาค 4 เนาะ ว่านางสดาพรเป็นผู้เสียหาย ได้แจ้งความถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลหรือจุดประสงค์อื่น ผู้เสียหายได้หลงเชื่อและโอนเงินไป 180,000 บาททุกคน 180,000 บาทเข้าบัญชีของ ห้างหุ้นส่วนแห่งหนึ่งในวันที่ 13 พฤศจิกาเนาะจากการตรวจสอบ ธุรกรรมทางการเงินพบว่าในเวลา 18:35 น.ของวันเดียวกัน คนร้ายได้โอนเงิน 180,000 บาท ต่อไปยังบัญชีธนาคาร ชื่อคนลาวคนนี้ทุกคนเจมส์บอนด์เนาะเจมส์บอนด์ผู้ถูก จับกุมเป็นคนสัญชาติลาว เนาะต่อมาเวลา 19:41 น.มีการถอนเงินสดจำนวน 180,000 บาท ดังกล่าวอยู่ที่ธนาคาร ที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าดังแห่งหนึ่งใน จังหวัดอุดรเนาะจังหวัดอุดรประเทศไทย เจ้าหน้าที่ไทยได้ ยืนยันว่าท้าวเจมส์บอนด์ เจ้าของบัญชีลาวเป็นบุคคลที่มาถอนเงินสดด้วยตนเองและกำลังจะเดินทางกลับสปป.ลาว ต่อมาวันที่ 15 พฤศจิกายน 2015 ตม.หนองคายได้กวดพบ นายเจมส์บอนด์ในขณะที่นั่งที่กำลังจะเดินทางกลับสปป.ลาวอยู่ด่านหนองคาย จึงได้ แสดงตัวจับกุมทุกคน และคุมตัวผู้เกี่ยวไปที่ศูนย์ควบคุม ผู้หลบหนีเข้าเมือง เนาะ ตม.หนองคายเพื่อประสานกับตำรวจท้องที่สภ.เมืองพะยองที่รับผิดชอบคดีต้นทาง เมืองระยองทุกคน ต้นทางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นี่แหละทุกคนเนาะ คือแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมันไปทุกหย่อมหญ้าจริงๆเนาะมันไปทุกหย่อมหญ้าจริงๆมันมีศูนย์ของสแกมเมอร์ทุกคนเนาะ คนลาว ระวังให้ดีๆเนาะคนไหนที่มีบัญชีไทย คนที่จะโอนเงินจากประเทศไทยไปหาพวกคุณจำนวนเยอะๆเนี่ยพวกคุณตรวจสอบว่าคนคนนั้นเขาเอารายได้มาจากไหนเป็นคนที่คุณรู้จักไหม การที่พวกคุณจะไปเปิดบัญชีแล้วก็รับจ้างถอนเงินให้แก๊งสแกมเมอร์นี่มันคุ้มไหม มันคุ้มไหมบ่าวต้นถามว่ามันคุ้มไหม เงิน 180,000 บาทเนี่ยเขาให้คุณไม่เกิน 5,000 บาทเนาะเขาให้คุณไม่เกิน 5,000 บาท แต่ว่าคุณติดคุกหัวโต มันคุ้มไหม อันนี้ประเทศไทยนะ คุณเข้ามาในประเทศไทยนะ เขารู้ ว่าคุณถอนเงินกี่โมง ถอนจากตู้ที่ไหนสถานที่ใดตำรวจไทยเก่งเนาะตำรวจไทยเก่ง พวกคุณอย่าหวังรวยทางลัดเนาะ การฉ้อโกง การรีดไถ การเอาของคนอื่นเนี่ย มันบาป มันกรรมเนาะ มันเป็นบาป เพราะฉะนั้นแล้วคนลาวที่จะไปเปิดบัญชีธนาคารทุกวันนี้เปิดยากนะครับทุกคน เปิดยาก ถ้าข้อมูลของคุณไม่ครบถ้วนตามที่เจ้าหน้าที่ธนาคารถาม ถ้าคุณเอะเอะอะอะเนี่ยเรียบร้อย คุณเปิดธนาคารไม่ได้ครับ เปิดบัญชีธนาคารไทยไม่ได้ครับ ถึงว่าคุณจะมีใบอนุญาตทำงานถูกต้อง และคุณมีสิทธิ์ที่จะเปิดบัญชีธนาคารก็แล้วแต่ ถ้าคุณตอบคำถามไม่ได้ คุณก็จะเปิดบัญชียาก เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารถามคุณเนี่ยว่าคุณทำงานที่ไหน รายได้เท่าไหร่ ทำงานกี่ปีแล้ว อยู่บ้านเลขที่อะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติครับทุกคน ถ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่ถามคุณเลยอ่ะ แสดงว่าผิดปกติแล้วครับ คุณเปิดธนาคารไม่ได้ เปิดบัญชีธนาคารไม่ได้ ก็เพราะเหตุนี้แหละครับทุกคน ปีนี้คนลาวตามที่บ่าวต้นได้ยินข่าวเนี่ย คือสองคนแล้วครับ โดนตำรวจไทยตะครุบสองคนแล้ว อีกคนหนึ่งก็แม่ลูกอ่อน อีกคนนี้ก็คนเวียงจันทน์เนาะ อายุ 31 ปี เป็นยังไงล่ะทีเนี้ย พวกคุณคิดว่าตำรวจไทยนี่โง่เหรอ พวกคุณคิดว่าเขาได้ตามจับพวกคุณไม่ได้ ตม. กับตำรวจปราบแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย ข้อมูลประเทศไทยเขาลิงก์กัน เข้าใจไหม ข้อมูลของ ตม. เนี่ยกับตำรวจทั่วประเทศเนี่ยเขาลิงก์กัน พอแค่ยื่นพาสปอร์ตให้เขานะทุกคน เขาคีย์เลขที่พาสปอร์ตเนาะ เลขที่พาสปอร์ตของคุณเนี่ย เขาก็รู้แล้วว่าคุณโดนหมายจับอะไร คุณมีคดีอะไร และคุณไปที่ไหน คุณเข้ามาประเทศไทยกี่รอบ คุณไม่รอดครับ คุณไม่รอดนะ บ่าวต้นเนี่ย ถ้าใครจะโอนเงินมาหาผมเนี่ย ผมต้องถามนะว่า ผมต้องดูคนด้วยว่า อาจจะเป็นเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่า คนที่เขารู้จัก หรือว่าคนที่บ้านเดียวกัน หรือว่าเพื่อนมิตรสหายเนี่ย เราก็ไม่รู้จักว่าเขาพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์หรือเปล่าเนาะ เราต้องดูให้ดีๆ บางทีเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ หมายศาลมาหาเราโดนจับ บัญชีโดนอายัด มันไม่คุ้มครับทุกคน มันไม่คุ้มครับ บ่าวต้นอยากฝากเตือนคนลาวว่า การที่เปิดบัญชีธนาคารน่ะ ห้ามให้คนอื่นโอนเงินเข้ามา นอกจากญาติพี่น้องของเราที่เราเชื่อถือว่าเขาทำงานแบบโปร่งใส ทำงานสุจริต ได้เงินมาแบบขาวสะอาด ไม่ใช่เงินสีเทาเนาะ ถึงให้เขาโอนมา ระวังครับทุกคน คนลาวที่มีบัญชีแล้วก็รับโอนเงินระหว่างประเทศอะ ระวังครับ โดนครับ ระวังโดน บางคนเขาโอนเงินไปเป็นแสน ไม่ถามเขาว่าเงินนั้นมาจากไหน เป็นแสนทุกคน คืออยู่ สปป.ลาวเนี่ย คนที่รับโอนเงินไทยลาวเนี่ย พันละ 20 บาท ทุกคน พันละ 20 บาท ถ้าโอนไป 100,000 ได้เท่าไหร่ครับ พันละ 20 บาท หมื่นละ 200 แสนหนึ่ง 2,000 ครับทุกคน แค่โอนเฉยๆอ่ะ แค่รับตังค์โอนผ่านธนาคารอ่ะ แสนละ 2,000 นี่แหละพวกนี้ให้ระวังดีๆ เนาะ แก๊งสแกมเมอร์มันไปทั่วแล้วทุกวันนี้ ออกจากเขมร ออกจากเมียนมา และไปอยู่ไหนทีนี้ทุกคน แก๊งสแกมเมอร์ไปอยู่ไหน ตั้งแก๊งขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนทั่วโลก พม่าก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ เขมรก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ ประเทศไทยยิ่งเข้ามาใกล้ไม่ได้เลย พวกนี้ ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหน โอเคครับผม สวัสดีครับ